ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกว่าจะมาเป็นไทย วันนี้ก็ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ดำเนินรายการนะครับ ก็วันนี้เนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ ก็เป็นวโรกาสมหามงคลนะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเฉลิมพระชนมายุ แปดสิบ พรรษานะครับ เพราะฉะนั้นในรายการกว่าจะมาเป็นไทยนี่ก็ขอทรงพระเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานนะครับ เป็นร่มโพล่มไทรของประสบกนิกรคนไทยทั้งประเทศตลอดกาลนาน ครับวันนี้ผมก็จะสนทนานะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไพฑูรย์มีกุศลนะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นี่นะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ได้สนทนากันไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อสุโขทัย นะครับ โดยเฉพาะถนนพระร่วงก็พูดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะมาสนทนากันต่อนะครับ ไม่ทราบท่านอาจารย์ไพฑูรย์อยู่ในสายหรือยังครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ได้ยินผมชัดเจนนะครับ
ครับครับชัดเจนแล้วครับ
ครับ วันนี้เห็นว่าอาจารย์จะพูดถึงภูมิปัญญา การจัดตั้งกรุงสุโขทัยขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับครับอาจารย์ครับ
ครับเชิญเลยครับอาจารย์ครับ มีมี
ครับเรื่อง
ประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ยังไงครับ
เอ่อของเมืองสุโขทัยนะครับเมื่อคราวที่แล้วผมก็ได้พูดถึงเอ่อว่า เมืองสุโขทัยเก่าหรือกรุงสุโขทัยนั้นก็มี สองยุคด้วยกันนะครับยุคแรกก็เป็นยุคของ พ่อขุนศรีนอนำถุมนะครับที่อยู่บริเวณทางเหนือของ เมืองสุโขทัยเก่าในปัจจุบันนะครับคือบริเวณวัดพระพายหลวงนะครับ
ครับ ครับ
ต่อมาในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั้นก็ได้ เลื่อนขึ้นมานะครับอยู่บริเวณที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยปัจจุบันหรือเมืองเก่าสุโขทัยนั่นแหละครับที่มี
ครับ
คูน้ำล้อมรอบและมีกำแพงที่ ล้อมรอบในในในยุคโน้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็อยากจะขยายความอีกทีหนึ่งนะครับว่าเรื่องของการตั้งบ้านตั้งเมืองในสมัยก่อนนั้น ผู้ที่เป็นผู้นำชุมชนหรือที่เป็น ผู้ปกครองบ้านเมืองนะครับก็คำนึงถึง สภาพหรือทำเลที่ตั้งว่าเหมาะสมอย่างไรนะครับ
ครับ
ในในการตั้งเมืองสุโขทัยนั้นถ้าเราดู จะเห็นได้ว่าบริเวณที่เป็นเมืองเก่าสุโขทัยนี่อยู่ห่างจาก แม่น้ำในปัจจุบันซึ่งเป็นตัวที่ตั้งของจังหวัดนะครับแม่น้ำยมเนี่ยประมาณ
ครับ
สิบสองกิโลเมตรนะครับ
กี่กี่กิโลนะครับอาจารย์
แล้วถ้า ครับครับประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับ
สิบสองกิโลเมตรแม่น้ำยมนะครับ
ทีนี้ถ้าท่านดูจากด้านตะวันตกมันจะเป็นภูเขาจะเป็นเทือกเขานะครับอาจารย์ครับ
อืม
เรียกว่า เขาประทักกันนะครับ
ครับ
ทีนี้จาก จากเขาประทักเนี่ยมันก็เป็น เป็นที่ลาดลงมานะครับที่ลาดหรือ slope ลงมานี่ ถ้าในทางภูมิศาสตร์นี่เคยผมเคยเข้าร่วมสัมมนาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความลาดชันประมาณสิบห้าองศาจังครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าในในฤดูน้ำแล้งเนี่ยในฤดูแล้งเนี่ยน้ำก็จะไม่มีนะฮะ
ครับ
ฉะนั้น ก็จะมีการขุด ขุดบ่อหรือขุดสระนี่นะครับซึ่งเรารู้จักจากศิลาจารึกว่าตระพังนะครับ ทีนี้คำว่าตระพังนี่มันมาจากภาษาเขมรว่าตระเปียงอาจารย์ครับตระเปียงเนี่ยนะครับตระเปียงซึ่งในปัจจุบันในแถบกัมพูชาหรือว่าทางอีสานใต้นี่ก็จะมีหมู่บ้านชื่อ
ครับ
เป็นหนองน้ำหรือว่าเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นี่นะว่าบ้านบ้านตะเปียงนะโสตะเปียงตะเปียงทมก็บ้านสระใหญ่อะไรทำนองนี้นะจ๊ะครับ
อืม
ทีนี้ น้ำมันจะไหลมาจากเทือกเขาในฤดูน้ำหลากเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อมันอยู่ห่างเมื่อเมืองสุโขทัยเนี่ยอยู่ห่างจากแม่น้ำยมเนี่ยประมาณสิบสองกิโลเมตรน้ำก็ไม่ท่วมนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นภูมิปัญญาของบรรพชนไทยหรือว่าบรรพบุรุษที่ เลือกที่ตั้งเมืองที่เหมาะสมนะครับก็คือ
ครับ
ถ้าไปสัมพันธ์กับเรื่องเรื่องฮวงจุ้ยของจีนเนี่ยนะครับก็หมายความว่าทางด้านตะวันตกนี่ก็จะเป็นภูเขาทางด้านตะวันออกก็จะเป็นแม่น้ำซึ่งก็ตรงกับฮวงจุ้ยของทางจีนพอดีนะครับ
ครับคล้ายๆกับหลังชนหลังพิงเขาหน้าเป็นน้ำใช่ไหมฮะ
นี่ถ้าดู ครับ ครับครับ
ครับ
อ่าทีนี้ถ้าถ้าดูจาก ในช่วงใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ ที่ผมได้ได้พูดถึงเมื่อวานนี้ว่าพระยามังรายพระยาร่วงหรือพ่อขุนรามคำแหงนี่พระยางามเมืองนี่เป็นพระสหายกันนะครับ
อืม
เมื่อพระยามังรายนี่ได้อัญเชิญพระสหายทั้งสององค์นี้ไปเพื่อปรึกษาหารือในเรื่องของการตั้งบ้านตั้งเมืองนะครับ ก็จะเห็นว่าทางด้านตะวันตกของ ของแม่น้ำปิงเนี่ยในสมัยก่อนเรียกว่าพิงคนาทีนะจ๊ะครับ
ครับ
พิงคนาทีแล้วก็ทางตะวันตกนี้ก็จะเป็นเป็นภูเขานะฮะที่เลยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเป็นภูเขานะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อครับ ครับ
ท่านก็เริ่มสร้างเวียงนะฮะแล้วก็เรื่องเริ่มสร้างวัด เรียกว่าวัดเชียงมั่นนะครับวัดเชียงมั่นนี่ถ้าท่านผู้ชมนึกไม่ออกก็
อืม
ว่าอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับยุพราชวิทยาลัยซึ่งเวลาผมไปสอนเสริมหรือจะไปเดินทางไปนี้ก็จะแวะไปอ่านไปชมนับกราบไหว้ที่วัดเชียงมั่นแล้วก็ดูประวัติความเป็นมาว่า
อ๋อครับครับ
วัดเชียงมั่นนี่ พญามังรายนี่ก็ได้สร้างที่นั่นแล้วก็ตรงกับ เป็นชัยภูมิเหมือนเหมือนกับที่สุโขทัยพอดีนั่นก็คือ
อืม
ทางตะวันออกหันหน้าลงสู่แม่น้ำปิงและก็ทางตะวันตกก็มีภูเขานะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของสภาพภูมิประเทศของการตั้งบ้านตั้งเมืองในสมัยนั้น
ครับ
ถ้าพูดอย่างกว้างๆก็จะเห็นว่า แม่น้ำยมเนี่ย นะซึ่งก็อยู่ห่างจากเมืองสุโขทัยเก่าหรือกรุงสุโขทัยนี่ประมาณ สิบสองกิโลเมตรถ้าทางเหนือขึ้นไปนี่ก็จะเป็นเมืองศรีสัชนาลัยนะครับเมืองศรีสัชนาลัยทางตะวันออกก็จะเป็นเมืองพิษณุโลกหรือจะเป็นสองแควซึ่งจะเป็นเมืองหลวงของสุโขทัยในยุคที่สองซึ่งซึ่งอาจจะผมจะได้พูดถึงต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทางใต้นี้ก็จะเป็นเมืองพิจิตรหรือในสมัยโน้นเรียกว่าสระหลวงแล้วก็ทางตะวันตกนี้ก็จะมีเมืองนครชุมหรือกำแพงเพชรซึ่งก็จะเห็นว่ามีแม่น้ำผ่านทางนั้นเลยนะครับ
อืม
นั้นเรื่องของ การตั้งบ้านตั้งเมืองในยุคก่อนนั้นก็คำนึงถึงลำน้ำเป็นสำคัญนะครับแล้วก็
ครับ
การที่จะสร้างบ้านเมืองให้มีความมั่นคงนั้น ก็จะคำนึงถึงเรื่องของทำเลที่ตั้งหนึ่งแหละครับแล้วก็สภาพบริเวณรอบๆนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าในยุคโน้นนี่ก็ชาวบ้านชาวเมืองนี่ก็จะทำการเกษตรนะครับ
ครับ
นั้นถ้าดูจากศิลาจารึกก็จะเห็นว่า เมืองสุโขทัยนี้ก็จะพูดโดยสภาพทั่วๆไปนะว่าเมืองสุโขทัยนี่ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพราะฉะนั้นก็ จะเห็นว่า ออกไปจากกำแพงเมืองนี้ก็จะเป็นนาข้าวในฤดู ในฤดูฝนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นในในฤดูแล้งนะชาวบ้านก็จะทำไร่หรือว่าปลูกพืชยืนต้นนะครับในนอกเมืองสุโขทัยนี้ ก็ศิลาจารึกก็บอกเอาไว้ว่ามีมีนามีมีป่าและก็มี ต้น ต้นไม้ที่เป็นประโยชน์ในด้าน สำหรับ บริโภคของประชาชนนะครับหมากขามก็ไหลในเมืองนี้หมากม่วงก็ไหลในเมืองนี้หมากลางก็ไหลในเมืองนี้นี่กล่าวดังนี้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ฉะนั้นในในเรื่องของการตั้งบ้านตั้งเมืองนั้นมันก็จะ สัมพันธ์กับเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์นะครับแล้วก็ สภาพของสังคมนี้ก็ จะเห็นได้ว่าในสมัยก่อนนี่ คนที่เมืองสุโขทัย เมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่าทางเหนือเป็นศรีสัชนาลัยทางนั้นออกนี่เป็น สองแควหรือพิษณุโลกทางใต้เป็นสระหลวงหรือพิจิตรทางตะวันตกนี่เป็นกำแพงเพชร
อืม
เพราะฉะนั้นเมืองทั้งสี่นี้ก็จะเป็นเมืองหน้าด่าน
ครับ
หน้าด่านของสุโขทัยนะครับ นั้นระหว่างเมืองหน้าด่านนี่ก็จะมีเส้นทางไปมาซึ่ง ที่เรารู้จักกันก็คือถนนพระร่วงนะครับ
อืม ครับ
ถนนพระร่วงนี้ก็มีการสร้างจากกำแพงเพชร มาเรื่อยๆผ่านเมืองสมัยก่อนนี้ก็จะเป็นเมืองบางพาน นะครับแล้วก็เรื่อยมาจนกระทั่งถึง สุโขทัยแล้วก็จากสุโขทัยก็ สร้างขึ้นไปทางเหนือจนถึงศรีสัชนาลัยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าถนนพระร่วงซึ่งผมได้ได้เรียนแล้วว่าใน
อ๋อครับ
ฤดูน้ำนี่ถนนแนวกั้นถนนนี่ก็จะเป็นกำแพงหรือว่าเป็นแนวกั้นน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้
อ๋อครับ
ฉะนั้นก็สรุปตรงนี้ก็คือว่าเรื่องของการตั้งบ้านตั้งเมืองหรือภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนั้นก็คำนึงถึงเส้นทางคมนาคมเส้นทางไปมาของคนนะครับของผู้คนไปมาค้าขายนะฮะเพราะฉะนั้นจากศิลาจารึกเราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ สุโขทัยนี่บ้านเมืองดีผู้คนก็จะ ไปทำมาค้าขาย
ครับ
นะครับและการค้าขายนี่ ในศิลาจารึกก็บอกว่าเจ้าเมืองบอกเอาจะกอบในไพร่ลู่ทางนะครับ
อืม
คำว่าลู่ทางนี่นะถ้าถ้าพูดทางภาษาถิ่นของทางภาคอีสานหรือทางลาวนี่ ลู่ทางลู่ลู่ก็คือทางทางเดินมันมันมันเป็นมันเป็นเส้นทางไปนะครับลู่ทางไม่เอาจะกอบในไพร่ลู่ทางก็คือ
อืม ครับ
ก็ตีความว่ามีใครจะใครค้าช้างค้าใครจะใครค้าม้าค้าใครจะใครค้าเงินค้าทองค้าอันนี้นะครับในในทางด้านคมนาคมก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับก็โดยโดยสรุปที่ฟังอาจารย์พูดนี่นะครับ
ครับ ครับ
การการตั้งนครหลวงสมัยนู้นนี่นะครับ
ครับ
เอ่อก็ดูที่ภูมิประเทศถูกไหมครับดูที่ชัยภูมิว่า เอ่อมีน้ำท่าผ่านไหมอะไรเงี้ยไหมนะครับ เอ่อแล้วก็ทางเดินเดินการเดินทางสะดวกนะครับมีเส้นทางที่ติดต่อกับเมืองหน้าด่านนี่ก็คือเมืองลูกหลวงใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ทำนองเดียวกันคือห่างกันประมาณสองวันใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เรียกว่าถนนพระร่วงเนี่ยก็คือไปมา ระหว่างเมืองหลวงกับ เมืองหน้าด่านเนี่ยนะครับก็สะดวก
ครับ ครับ
ทำมาค้าขายก็สะดวกสบายแล้วก็
ครับ
การทำมาหากินของ ชาวบ้านหรือชาวสุโขทัยนี่ก็เป็น
ครับ
ลักษณะเสรีนิยมถูกไหมครับ
ครับ
ใครใครค้ามาค้าค้าช้างค้าอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็นอกกำแพงเมืองก็อาจจะมีการปลูกข้าวอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมว่าอันนี้ก็ ค่อนข้างว่าการตั้งเมืองไม่ใช่อยู่ดีๆตั้งถูกไหมครับ
ครับ
ก็มีภูมิปัญญาว่า ตั้งแบบไหนถึงถึงจะเหมาะสมทั้งในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ ครับ ครับ
การทำมาค้าขายก็ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ รวมถึง การการมีแหล่งน้ำบริโภคแหล่งน้ำในการเพาะปลูกอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นชัยภูมิสำคัญนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับก็จะมาสนทนากันต่อนะครับตอนนี้ก็ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีนะครับแล้วก็เพลงสักหนึ่งเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาผมกับอาจารย์ไพฑูรย์ก็จะพูดในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสุโขทัยกันต่อไปนะครับตอนนี้ขอพักสักครู่ครับ
ครับ